ค่ะ ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเนาะจ้า ไป ออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายเนาะจ้า ออกกำลังกาย ไป ออกทุกเช้าก็ดีเด้จ้ะ สุขภาพเราดีขึ้น ค่ะ รูปร่าง รูปร่างก็ดีขึ้น พุงก็บ่ยื่นค่ะ ไป พุงก็บ่ยื่น พุงบ่ยื่นเด้อค่ะ พุงก็ยุบ พุงก็ยุบ พุงก็ยุบลงเด้อค่ะ พุงยุบลง พุงยุบลงค่ะ ไป ไปกันค่ะ ไปค่ะ ป้าเดินตาม อ่า ซอยในหมู่บ้าน ซอยในหมู่บ้านนี่มันก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อยหมดทุกบ้านทุกแปลงดอกค่ะ แต่ อ่า ทุกแปลงก็จะมีเจ้าของกันทั้งนั้นเนาะค่ะ นี่ นี่ ทุกแปลงก็จะมีเจ้าของกันทั้งนั้น เป็นป่าก็มีเพิ่นบ่ทันได้มาอยู่ค่ะ ปลูกเป็นบ้านแล้วก็มีค่ะ เนาะ ปลูกเป็นบ้านก็มีค่ะ ค่ะ เป็นป่าแบบประมาณ เอ่อ ที่เป็นป่าอยู่ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ ครึ่งต่อครึ่งโลดไป ครึ่งต่อครึ่งค่ะ ครึ่งต่อครึ่งเนาะค่ะ นี่ ป้าก็สิเดินไป เดินนำ วิ่งนำ แล้วแต่ ตอนนี้เมื่อย เมื่อยก็ย่างค่ะ เมื่อยก็ย่างค่ะ เมื่อยเราก็ย่างเอาเนาะ อืม ป้าก็มีความรู้สึกว่า เออ สุขภาพก็ดีขึ้น พุงมันก็ยุบลง ถึงสิบ่ทัน บ่ได้ยุบหลาย มันก็ยังยุบลงแหน่ อืม สมัยก่อนนี่ เสื้อตัวนี้แน่นเลยเด้อค่ะ พุงนี่ปิ้นเลยล่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า เออ เบาลงนะคะ พุงบ่ปิ้น พุงบ่ยื่นปานใดค่ะ นั่นล่ะ ป้าก็พอสุขภาพป้าดีขึ้น ป้าจะมาถ่ายให้เบิ่งว่าก่อนหน้านี้ป้าใส่เสื้อออกกำลังน่ะ พุงเป็นแบบใด โอ้ย พุงกับนมนี่พอปานกันค่ะ พุงนี่สิมาหลายกว่านมอีก นม นมยังบ่ยื่นออกมาคือพุงเลยค่ะ แต่ที่นี่ อืม ก็นมก็สิออกแน่แล้ว <laughs> นมก็สิออกแน่แล้วพู้น นางแหลแหลเพิ่นก็แล่นไปค่ะ นี่แหละ อืม อุ้ย มาค่ะ ป้าแวะข้างบ้าน นี่ ดอกไอ้นั่น ดอกผักบุ้ง สวยค่ะ สวย ผักบุ้ง เคลียร์ผักบุ้งขึ้นข้างบ้านค่ะ เป็นดอก โอ้ย ดอกงาม ดอกงาม ค่ะ ดอกงาม ดอกผักบุ้ง อืม ป้าจะได้มาถ่ายเอาแล้วค่ะ ตอนนี้ถ่ายให้มึงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดค่ะ พู้นผักกฐินเด้อค่ะ ผักกฐินค่ะ นี่ ป้าก็บ่อยากเข้าไปหลาย อ่า พวกยุงพวกหยัง อุ้ย ตัวบักใหญ่ตัวเหลี่ยมตัวหยัง มันกัดเอา เราบ่รู้ค่ะ เราบ่รู้ เราบ่รู้ คันไปหมดค่ะ ค่ะ ตอนนี้ป้าอยู่ในโหมดย่างเนาะ ไป วิ่งค่ะ ไป ย่างแล้ว ทีนี้วิ่ง เฮาบ่แม่นวัยรุ่น เฮาวัยเกษียณ เฮาอย่าไปวิ่งแรง คันวิ่งแรงมันสิได้วิ่งเที่ยเดียว มันสิตายก่อน เฮาวัยเกษียณ เฮาต้องค่อยๆวิ่งค่ะ คันวิ่งแรง มันจะได้วิ่งเที่ยเดียว นอกนั้นก็คือเฮาตาย ค่ะ เนาะ ค่ะ ป้าก็จะถ่ายให้เบิ่งทุกวันทุกมื้อที่ป้าออกมาวิ่ง ให้เบิ่งหน่อย เบิ่งหลายก็แล้วแต่ ป้าจะถ่ายให้เบิ่งคลิปที่ป้าออกกำลังกายว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็บ่สวยบ่งามเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ะ สดอีหลี สดอีหลี ค่ะ สดอีหลี อย่ามาหาว่าบ่ตรงปกเด้อ นี่ตรงปกที่สุดแล้วนะคะ บ่ได้บอกว่าชื่อเจนเด้ อืม เจนจั่งซั้นเจนจั่งซี้บ่ได้เว้าเด้อจ้า มีแต่บอกว่าป้าเด้อ อืม ป้าแก่แล้ว ป้าหกสิบสองแล้ว บ่แม่นสิบหก <laughs> บ่แม่นสิบหกเด้อ ป้า ป้าหกสิบสอง บ่แม่นสิบหก อืม บ่แม่นเจนเด้อค่ะ บ่แม่นเจน อันนี้ป้ากะปีเด้อจ้า ป้ากะปี ตุ้ยกะปีนะคะ ค่ะ จ้ะ คลิปนี้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ